พามาเบิ่งลูกไก่ดำภูพานครับผม อันนี้ออกจากนะครับ ตู้ฟักไข่มาใหม่ๆเลยนะครับ ผม ออกมือเศร้านี่ครับ นะครับผม โอ้เป็นตะแพงนะครับ ผม นี่ครับผม อ่านะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะมาเช็คนะครับ ว่ามันสมบูรณ์บ่สมบูรณ์นะครับนะครับ อันนี้เป็นไก่ดำภูพานหนึ่งนะครับ สีดำนะครับขนทุยเลยครับ เกิดมาใหม่ๆนะครับ ผม อันนี้เป็นภูพานสองนะครับ สีขาวครับผม เห็นบ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งภูพานสามครับ นี่ครับภูพานสามนี่ครับ โอ้ยเป็นตะแพงเป็นตะหักนะครับ ผมภูพานสามนี่ครับนี่ครับ งามๆนะครับ เห็นบ่เห็นใกล้ๆงาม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 ครับ ผม มาเบิ่งภูพานสี่ครับแบบนี้ออกเป็นสีหวายดำนะครับนี่ครับนี่ครับจักน้อยครับเป็นสีหวายมาแต่น้อยเลยครับ นี่ครับอันนี้ภูพานสี่เด้ออันนี้อายุมือเดียวนะครับนี่ เพิ่งเอาออกจากตู้ฟักมานี่ครับ นะนะครับ ผม ชุดนี้ก็อยู่ประมาณร้อยตัวครับ ผม นี่ครับ ก็ตัวใดก็ นี่ก็ตัวงามๆครับ ผม อ่าเห็นไหมครับ ครับผมโอ้ผมจะมักสีขาวนี่แหล้วครับ ผมงามขาวงามเฮงครับ ผมนี่ครับ อันนี้เป็นลูกไก่เด้อลูกไก่ดำภูพานนะครับ ผม ครับนะเขาก็จับออกมาใหม่นะแยกเป็นสีขาวสีอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้เบิ้งนะครับ ผม อ่านะครับ สีขาวนับแต่ก่อนสีขาวได้จักตัวครับ ก็เลยนับนะครับ ผม เขาต้องแยกนะครับ ว่าสีขาวจักตัวสีอันยังก็ สีดำจักตัวนะครับ ก็ต้องมีการนับคัดแยกนะครับ ผมคัดแยกออกนะครับ แล้วก็ทำการจดบันทึกไว้นะครับ นะครับ ผม สีขาวครับ โอ้งามงามงามครับนะครับสีขาวงามแห้งครับ ผม เออพามาเบิ่งลูกไก่ครับ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังไดครับเนี่ยครับเฮ็ดจังไดเวลาฟักนะครับ ฟักแล้วนะครับ ก็ต้องกลับคัดแยกออกแบบนี้นะครับ แยกสีขาวสีหยังออกครับ ผม นี่ครับ อันนี้เป็นสีขาวครับ ทั้งหมดเลยครับนี่ครับ อ่าสีขาวอยู่สามสิบตัวครับเมื่อนี้ครับ ผม ที่เหลือก็จะเป็นภูพาน หนึ่งภูพานสองแล้วก็ภูพานสี่ครับ อยู่ข้างในนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นภูพานสองทั้งหมดนะครับ ผมนะครับ เขาก็เอาไว้เลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับ เลี้ยงเพื่อ อ่าเป็นการตลาดน้ำก็ได้ครับ ผม อ่าอันนี้เป็นภูพานสองครับ เบิ้งชัดๆนะครับ ผม เนื้อหนังหนังดำกระดูกดำครับ สำหรับไก่ดำภูพานนะครับ ผม พามาเบิ้งครับ ผมหลังจากออกจากตู้มานะครับ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ผมเดี๋ยวมือมือต่อไปจะพามาเบิ้งอ่าไก่นุ่มไก่หยังไปครับ ผมสวัสดีครับ